สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกนะคะ แล้วก็ หลูหลาหมาเห่านะคะ กับโบใหญ่อยากติดโบนวิไปเจอมา น่ารักมากเลย ตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์ เป็นภาษาอังกฤษด้วยหรือภาษาไทยด้วยนะก็เลยตัดสินใจไลฟ์เป็นภาษาไทยไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง วันนี้นะคะ ปุ้มจะมาพูดในเรื่องของเจ้าของกิจการทุกๆคนเลยนะคะ ที่ เอ่อต้องการรวยร่ำรวยนะคะ เราไม่ใช้คำว่าขายดีขายได้หรืออยู่รอดนะคะ เราจะเป็นคำว่า ร่ำรวยมั่งคั่งไปเลยนะคะ wealthy นะคะ วันนี้ปุ้มจะมา แยก คำสองคำนี้ออกจากกัน มันไม่เหมือนกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่ารวย rich นะคะ รวย แล้วก็อีกคำหนึ่ง wealthy ที่แปลว่ามั่งคั่งนะคะ สองคำนี้ต่างกันยังไง ดูเหมือนกันนะ อยากรวย แล้วก็อยากมั่งคั่งนะคะ คำแรกนะคะ รวย รวยเนี่ยเรานับกันที่ จำนวนเงินในธนาคารส่วนมากนะคะ มีเงินล้านหนึ่งแล้ว เก็บเงินได้สี่หมื่นแล้ว เก็บเงินได้แสนสองแล้ว โอ้คนนี้เก็บได้ห้าหมื่น คนนี้เก็บได้แสนหนึ่ง คนแสนหนึ่งรวยกว่าคนห้าหมื่น นี่คือรวยนะคะ มีบางทีนับไปถึงเรื่องวัตถุนะคะ material แบบบ้านหลังใหญ่กว่า อ่า อันนี้รวยนะคะ ทีนี้รวยเป็นอย่างนี้ เวลาคุณเก็บเงินในธนาคารนะคะ วันนี้คุณมีเงินในธนาคารนะ หนึ่งแสนบาท นะคะ ยกตัวอย่างวันนี้มีเงินในธนาคารหนึ่งแสนบาทนะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าต้องเก็บเงินใช่ไหม เซฟเงิน ทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราร่ำรวย ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องบอกมาตลอดว่า มึงต้องเก็บเงิน มึงถึงจะรวย อดออมนะคะ แต่วันนี้ปุ้มมีความลับที่จะมาบอกว่าค่าเงินที่คุณฝากไว้ในแบงค์เนี่ย มันมีดอกเบี้ยน้อยกว่าเงินเฟ้อ หมายความว่าไง เงินที่ฝากไว้ในแบงค์ มีค่าที่บวก เขาเรียกว่าอะไรอะดอกเบี้ยที่แบงค์ให้อะ น้อยกว่าเงินเฟ้อ มันแปลว่าอย่างนี้ วันนี้คุณมีเงิน หนึ่งแสนบาท ในแบงค์ มีเงิน ขอโทษนะคะ มีเงินหนึ่งแสนบาทในแบงค์ ผ่านไปสิบปีนะคะ ผ่านไปสิบปี ตอนแรกมีเงินหนึ่งแสนบาทในแบงค์นะ ลูกยังเล็กอยู่ แสนหนึ่งตอนนั้น ซื้อทองได้เท่าไหร่ ห้าบาท ใช่ไหม นี่คือปริมาณเงิน ผ่านไปสิบปี แสนหนึ่งซื้อทองได้แค่สองบาท นี่ ร้อยหนึ่งตอนนั้น กินเป็ดได้จานหนึ่งเป็ด เอ็ม เค นะคะผ่านไปสิบปีหนึ่งร้อย บาทนะคะสิบปีหนึ่งร้อยบาทอาจจะกินได้แค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนี่ค่ะนี่คือการดูที่เงินนะคะดูที่ว่ามีเงินเท่าไหร่รวยแค่ไหน เงินมันค่าลงตามอัตราเงินเฟ้อนะคะเงินเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมานะคะไอเหรียญไอแบงค์เนี่ยมนุษย์มันคิดกลไกขึ้นมาแล้วนะคะว่า อ่ามันพอมนุษย์คิดกลไกขึ้นมาหมายความว่ามีคนได้เปรียบ นะคะมีคนได้เปรียบอาจจะเป็นแบงค์เป็นรัฐบาลเป็นอะไรสักอย่างที่ควบคุม ประชากรเนี่ยอยู่นะคะมีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันควบคุมมาแล้วมันเป็นกลไกนะคะ เงินถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บเนี่ยปุ้มแนะนำเป็นอาจจะเป็นทองนะคะเป็นทองเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเงินจาก God Money นะคะเป็นเงินที่แบบเหมือนเงินพระเจ้าเงินที่เป็นสิ่งตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันไม่ได้ถูกควบคุมโดยมนุษย์นะทองคำมัน มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกสร้างโดยมนุษย์อะความหมายคือมนุษย์ไปสร้างทองไม่ได้นะมันมันเกิดมาจากแบบว่าไอ้ธรรมชาติเนี่ยสร้างขึ้นมาโอเคแต่จำนวนเงินมูลค่าเนี่ยมนุษย์ เป็นคนเซตแหละแต่ว่าคุณจะเห็นว่าทองมูลค่าขึ้นเห็นไหม ขึ้นเยอะมากเลยนะคะถ้าเทียบกับเงินที่คุณเก็บไว้นะคะนี่คือความรวยนะคะ มาดูกันที่ความมั่งคั่งนะคะความมั่งคั่งคือ อ่า มั่งคั่ง รวยตลอดไปอ่ะมึงใช้คำนี้มั่งคั่งคือกูรวยไปตลอดรวยตั้งแต่รุ่นกูไปยันรุ่นลูกนะคะรุ่นหลานด้วยยาวไปเลยนะคะ รวยในเรื่องของเวลารวยสุขภาพ แล้วก็มีอันจะกินมันไม่ใช่แค่จำนวนเงินแล้วนะมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยกูมีแบบ แสนหนึ่งเว้ยอย่างเงี้ยมีแสนหนึ่งเป็นไงวันหนึ่งเงินเก็บแม่งรถชนปึ้งนอนนอนโรงพยาบาลนะเงินแสนถูกใช้หมดเลยใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้จะหามาเก็บคืนได้อีกหรือเปล่าอย่าไปหวังดอกเบี้ยธนาคาร นะคะถ้าคุณทำไม่ได้ทีนี้มาใช้ในธุรกิจยังไงความร่ำรวย เราจะดูที่ เอ่อ ไอปริมาณอะไรต่างๆปริมาณของปริมาณเงินปริมาณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยความร่ำรวยเจ้าของกิจการหรือว่าหัวหน้าบอสอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า เฮ้ยเดือนนี้ยอดขาย กี่กี่บาทเดือนนี้ยอดวันนี้ยอดขายสองสองพันสองหมื่นนะคะแต่บางทีก็ไม่ได้หักลบกบหนี้เกี่ยวกับทุนด้วยนะไม่ไม่รู้ว่ากำไรที่แท้จริง นะคะหรือว่ากำไรเยอะเฮ้ยวันนี้ขายได้กำไร ห้าพัน นี่คือรวยอีกวันหนึ่งคุณต้องหาใหม่อีกแล้วนะคะถ้าสมมติคุณขายรองเท้าที่ตลาดนะคุณขายรองเท้าวันนี้แม่งยอดดี ห้าพัน พรุ่งนี้คุณลองนึกดีว่าใครจะซื้อรองเท้ากันทุกวันใช่ไหม อ่ะเก่งหน่อยฉลาดหน่อยขายถุงเท้าพ่วงนี่คือความรวยมาดูความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งนะ ของกิจการกิจการหนึ่ง เราไปดูระบบกับทีมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เค เอฟ ซี นะคะ คุณอาจจะคิดว่า อะไรไอ้ร้านอะไรวะ ขายแค่ไก่ทอดถึงได้ ยิ่งใหญ่เติบโตขนาดนี้ มันขายแค่ไก่ กูทำกูทอดอร่อยกว่ามันอีก คุณอาจจะทอดไก่อร่อยกว่า เค เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าคุณไม่สามารถจะร่ำรวยเหมือน เค เอฟ ซี ไม่ไม่สามารถมั่งคั่ง wealthy นะคะ เท่า เค เอฟ ซี เพราะอะไร หนึ่ง เขามีทีมนะคะ สองสิ่งนี่คือใจความสำคัญแล้วนะ สองสิ่งที่ทำให้กิจการคุณมั่งคั่ง ก็คือร่ำรวยตลอดไป สองสิ่งนี้นะคะ หนึ่ง สร้างทีม ทีมนะคะ เวลาคุณสร้างทีมเนี่ย คุณเอาเวลาคนอื่นของคนในทีมเนี่ย มาใช้ เพราะว่าคุณมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวัน หมายความว่ายังไง อ่า ปุ้มเปิดร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหม มีแผนกถ่ายรูป อ่ะ กูถ่ายเองนะคะ ไม่มีทีมนะคะ กูโซโล่เดี่ยว ถ่ายรูปด้วยนะคะ อ่า จัดของด้วยนะคะ ตอบลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะแพ็คของด้วย ส่งของด้วย อ้าว ของยังไม่ถึงมือลูกค้า ต้องตามของอีก ทำคนเดียวเลยนะคะ ไม่อยาก ที่จะ อ่า เอ่อ อยากโซโล่เดี่ยว ไม่มีใครทำถูกใจกูทั้งนั้นนะคะ เอ่อ ไม่มีใครทำได้ดีไปกว่าฉัน บางคนเจ้าของกิจการจ้างพนักงานมาด้วยนะ แต่ว่าไม่ให้เขาทำ ไม่มีใครรับลูกค้าได้ดีเท่าฉัน ไม่มีใครตำส้มตำได้อร่อยเท่าฉัน ฉันที่เป็นเจ้าของกิจการจะต้องลงมือทำเองนะคะ ไม่ไว้ใจว่าใครลูกน้องคนไหนจะทำได้ดีนะคะ นั่นก็คือคุณไม่ได้สร้างทีม สร้างทีมเป็นแบบนี้ แผนกถ่ายรูปเองถ่ายไป นะ แผนกขายเองขายไป แผนกแพ็คเองแพ็ค แผนกส่งมี เจ้าของมอนิเตอร์นะคะ ตรงไหนติดขัด ตรงไหนติดขัด ยอดดีไหม ระบบนี้ยอดดีไหม อันนี้ทีมนะ อ่ะ คนนี้ คนนี้ ทีมต้อง คุณ อย่างหนึ่งคุณต้องมีความเป็นผู้นำที่จะคุมทีมนะคะ ความเป็นผู้นำนะคะ leader นะคะ ไม่ใช่บอส ไม่ใช่ไปควบคุมเขานะคะ leader คือเติบโตไปพร้อมเขานะคะ ให้เขาได้แสดงศักยภาพ ในงานนั้นๆ อย่างสมมุติคุณที่ร้านปุ้มก็มีเมื่อก่อนนะ ปุ้มเปิดร้านไม่ได้เลย ใครถ่ายรูปไม่สวยเท่ากูแน่นอน ฉันจะต้องถ่ายรูปเองคนเดียว เป็นไงคะ ไม่ต้องรับลูกค้า ไม่ต้องคิดงานอื่น ไม่ต้องมานั่ง วางแผนว่าการตลาดเราจะเป็นยังไงนะคะ จมอยู่ในกองถ่ายรูปตรงนั้น ปัจจุบันนี้ให้น้องถ่ายรูปนะคะ น้องมีไอเดียใหม่ๆ ถ่ายออกมาขายได้ดี ตรงวัตถุประสงค์จบนะคะ ยอดก็จะเป็นตัวชี้วัดนะคะ ปล่อยให้เด็กๆและคนในทีมนะคะ ได้ทำงานได้แสดงศักยภาพ เราจะไม่ได้เอาทีมไว้หรือจ้างใครไว้เพื่อให้ยืนดูเราทำงานนะคะ ทุกคนไม่มีใครทำได้ดี ฉันจะทำเองหมดเลยนะคะ หนึ่งสร้างทีมนะคะ สองสร้างระบบนะคะ สร้างระบบ สร้างระบบก็คือเหมือนเครื่องจักรอะหรือเหมือนระบบเว็บไซต์อย่างเงี้ย คนเข้ามาจองปุ๊บ เอาระบบ run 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 ตัดสต็อก เอาปริ้นออกไปไปแพ็คนะคะ เวลาสร้างระบบฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ จริงๆสร้างระบบก็คือการเขียนแผนงานออกมานั่นแหละ หนึ่งอ่ะสมมติคุณขายกล้วยทอดนะ คุณขายกล้วยทอดนะคะ ระบบก็คือ หนึ่ง ไปเอากล้วยที่ตลาดนะคะ สอง อ่า นำกล้วยมาปอกเปลือกและฝาน เนี่ยคุณเขียนออกมาเป็นทีละ step เลยนะคะ เขียนมาเป็นทีละ step ทีนี้ระบบเป็นอย่างนี้ อย่าให้คุณเข้าไปอยู่ในระบบแม้แต่ข้อต่อเดียวนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ไปเอากล้วยนะคะ ไม่ได้เลย กูจะต้องไปเลือกกล้วยเท่านั้นคนเดียว จะเป็นคนอื่นไม่ได้ มันจะไม่อร่อยไปเลยวันนั้น หรือมันจะขายไม่ดีไปเลย จริงๆมันเป็นความตั้งใจดีที่คุณอยากจะมอบผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้า แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณมีเวลาจำกัด ถ้าคุณหยุดล่ะ คุณไม่มีเวลาหยุดพาลูกไปเที่ยวเลยเหรอทั้งปี หรือคุณไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เช็คสุขภาพไม่ไปออกกำลังกายเลยเหรอ ใช้มันทั้งวันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่คือระบบไม่ใช่ว่าใครก็ไปซื้อกล้วยแทนคุณไม่ได้เลย กูต้องไปคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างระบบว่าอ้าว เอ่อ ดีลกับเจ้าของสวนเลยว่าจะต้องส่งกล้วยที่อะไรอะโตภายใน ยี่สิบเจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย คือมีตัวชี้วัดที่มันแบบโอ้กล้วยมันจะต้องแบบงอมห้ามประมาณเนี้ยแน่นอนอย่างเงี้ยนะคะ สอง เอามาฝานปอกเปลือก สาม ทอดให้เหลือง บางทีความว่าทอดให้เหลืองอย่างเงี้ย มันเหลืองแต่ละคนมันก็ไม่เหลืองเหมือนกันอีกนะคะ ไอ้เจ้าของนี่บอกว่าแบบเนี้ยเหลืองแล้ว พอเอาขึ้นมาเหลืองพอดี ไอ้เด็กใหม่มาเป็นไงคะ ยังไม่เหลืองสักทีนะคะ รอจนดำไปแล้วนะ ยังไม่เหลืองนะ เพราะฉะนั้นมีเวลาในการบอกเด็กเลยว่า ทอดกล้วยในไฟ สองร้อย องศาที่ เจ็ด นาที นี่คือระบบ ใครก็ได้แบบเนี้ย ก็มึงหมุนไปเลย สองร้อย องศา เสร็จแล้วก็ตั้งไว้ เจ็ด นาที เพราะฉะนั้นเด็กใหม่ทำได้ คนแก่ทำได้ เด็กรายวันทำได้แบบนี้นะคะ ทำสร้างระบบ ไม่ใช่เอาตัวคุณไปเป็นระบบนะคะ อย่างแรกสร้างทีม อย่างที่สองสร้างระบบนะคะ ทำแค่สองอย่างนี้คุณจะเป็นเจ้าของกิจการที่มั่งคั่งนะคะ กิจการของคุณจะทำเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะพักร้อนสักหนึ่งเดือน หรือว่าพาลูกไปเที่ยวนะคะ ปุ้มออกตัวเลยว่า ปุ้ม เรียกตัวเองว่ามั่งคั่งนะคะ เพราะว่าอยากกลับบ้านไปหาลูกชายตอนไหนก็ได้ไปนะคะ แล้วก็ ก็มีมีกำลังในการใช้จ่ายเงินที่จะพาลูกไปเที่ยวด้วยนะคะ ไม่ต้อง เอ่อสตั๊กอยู่ที่ร้านนะคะ จะต้องนั่งเฝ้าร้าน บางคน หมอฟันนะคะ อาจจะรวย ในเรื่องของจำนวนเงินมากกว่าปุ้มนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่หมอฟันปิดร้านนะคะ ไม่มีรายได้เหมือนกันนะคะ ต้องรีบมาเปิดร้านด้วยนั้นปุ้มเรียกว่าปุ้มมั่งคั่งกว่าหมอฟันที่ไม่มีทีมนะคะ เพราะว่าปุ้มปิดไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ลูกน้องที่ร้านปุ้ม ก็ไม่ต้องเข้าร้านได้ด้วย ทุกคนทำออนไลน์ เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าปุ้มสร้างระบบบางครั้ง วันนี้เอามาแชร์กันนะคะ จากประสบการณ์จริง ไม่ได้ เอามาจากท่องจำมาอะไร อยากให้เจ้าของกิจการทุกคนนะคะ ที่เป็นคุณแม่เนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนสำเร็จนะคะ คุณต้องเข้าใจคำว่ามั่งคั่งนะคะ ไม่ใช่แค่ร่ำรวยนะคะ วันนี้ผมเอาประสบการณ์มาแชร์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆร้านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จนะคะ มีความมุ่งมั่นอดทนนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณทำมันถูกทางนะคะ ยังไงก็รวยนะคะ ถ้าคุณทำมันถูกทางยังไงก็รวย เข้าใจไม่เข้าใจ ถ้าทำ ถ้า ถ้า ถ้ารู้ว่ามันต้องทำเป็นทางเนี้ย ต้องมีทีมนะ ต้องมีระบบยังไงก็รวย แต่ถ้าคุณ เอ่อ เข้าใจทุกอย่าง มุ่งมั่นตั้งใจ ทำผิดทาง ยังไงก็ไม่ ไม่ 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 ไม่ร่ำรวยนะคะ มัน มัน มันมี มันไม่ได้มีแพทเทิร์น แต่มันมีสูตรของมันนะคะ ปุ้มจะเอา ความรู้เนี่ยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ตกผลึกมาแล้วมาแชร์เรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านมากๆ แล้วตามคลิปปุ้มได้ใหม่ สวัสดีค่ะ